ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกๆคน สวัสดี FC และผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ พบเจอกันอีกเช่นเคย ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผม พบกับผม หมอน้อยนกเขาใหญ่นะครับ พ้อกันคือเก่าครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้ผมกะเดินทางมาออกหมายครับ อาจารย์ใหญ่ครับผม มาครับพ่อเสงครับพ่อเสงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับผม กำลังมาฮอดหมายนะครับผม นี่นะครับ หมายเป็นหมายตำบลสโหนนะครับผม อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ บัดนี้ก็สิพากันกินข้าวกินน้ำแล้วครับ พี่น้อง บรรยากาศดีนะครับ บ่มีแดดนะครับผมครึ้มดีนะครับ กสิกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับผมแล้วกสิพากันลงหาหมองไส้ล่ะครับ หมายวัดดวงนะครับผมบ่ฮู้นะครับว่าจังได พ่อสิงห์พามาครับมาน้ำกันนะครับผม
ต่างคนต่างบ่ฮู้นะ
ต่างคนต่างบ่ฮู้นะครับพ่อเสียงว่า กะ สองโตวคือเก่านะครับผม เจ้าแสนคูณนะครับ เจ้าลอยนะครับผม ของคุณพ่อเอาตัวใดมาพ่อ
เจ้าใบครับ
โอ้นี่นะครับผมเจ้าใบนะครับผม นี่แหละครับ หลังจากคลิปนั่นที่โดนหมาคุบนะครับเก่ามาต่อคือเก่านะครับผม
ได้แต้มแล้ว
เก๋าเกมนะครับ
ต่อได้แต้มแล้ว
ต่อก็ได้แต้มแล้วนะครับ หลังจากมื้อนั้น น้ำกับเสบียงกับเตรียมมาเรียบร้อยนะครับ นี่แหละครับผม กินข้าวกินน้ำก่อนเนาะพ่อเนาะ
เออ
จังค่อยว่ากันหาหมาย หมองได้มีนกใส่เลยเนาะพ่อเนาะ
บุกเลยแล้วบัด
บุกเลย <laughs> บุกเลยนะครับ
บุกเลย มีใส่เบิ่ง
มีไม่มีไม่รู้นะครับผม มาฮอดหมองได้เป็นตาใส่ก็สิใส่เลยล่ะครับ
ไปหาเลย
ได้ยินเสียงกันหมองได้ก็สิย่างไปหมองนั้นล่ะครับมื้อนี้ กาติดตาม รับชมไปน้ำกันนะครับผมว่าสิเป็นจังใดมื้อนี้นะครับ มาสองครับมื้อนี้ เสียงนะครับ มาสองนะครับผม น่ะได้ยินเสียงนกแล้วนะครับ พูดคู่กูโตโตโตอยู่นะครับผม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวให้ กินข้าวก่อนนะครับ ค่อยว่ากัน ติดตามรับชมนะครับผม กินข้าวได้ครับพี่น้อง
มากินข้าวเด้อ
กินข้าวกินข้าวแล้วก็หาหมองใส่เนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
กินข้าวก่อนนะครับ นี่แหละครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งลูกทุ่งกินข้างทางนี่แหละครับผม มาปลาก็กินอยู่ปลาล่ะพี่น้อง มานบ่มานค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงนะครับ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าคนสิอยู่หน้าหลายนะครับ ผมเพิ่นมา สามเข่าสามหยังนะครับ บ่เป็นหยังครับ ให้แต่มีหมองใส่ใส่เลยครับ มีนกใส่เลยล่ะมื้อนี้ มานบ่มานว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอานะครับบัดนี้กินข้าวก่อนนะครับผม ถึกแล้วพี่น้องครับผม หลังจากกินข้าวแล้วก็ย่างลงมาใส่นะครับ แสนคูณจัดให้นะครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งโตนะครับ ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ พี่น้อง มาเบิดมือเดี๋ยว แบตสิเบิดนะครับ นี่นะครับผมเจ้าแสนคูณนะครับ จัดแต้มหนึ่งแล้วนะครับผม บินลงไปไกลเติมนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ เห็นแต่บิน ตกกันแท้มาทางพี่แล้วครับ นั่นครับผมเห็นบ่พี่น้อง ขึ้นหวานหมานเจี๊ยบนะครับผม เก่งกองทิพย์จัดให้คือเก่าครับ นี่นะครับผม ห้องอู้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 อยู่นะครับ ถือนิ้วนะครับผม ถือ3 นิ้วเลยนะครับ โอ้ยพอเอ้ย เสียนสอครับพี่น้อง เสียนสอน้อยนึงนะครับ เบื้องล่ายครับผม จากนกจากกูกับปูหูเด้อพี่น้องเอ้ย แตกหมดงามเป็นแตกหมดงามนะครับผม จากนกแบบใดถือนะครับผมจะขันจังใด ปูหูนะครับผม มาหอดขันข้าวนึงเอื้อนเอื้อนกับ โตกันโตกันกะ ตีจะไล่เขามาต้นกะ สู่กันข้าวนึงนะครับผม นะครับ ตีตะไลมาใส่ต้นสะเดาต้นนี้นะครับผม เจิดลงมาหาแสนคูณเลยนะครับ แสนคูณยังเอิ่นอยู่นะครับ นะครับผม หนึ่งแต้มนะครับ แต่นกแบบใดบ่หูนะครับผม นี่นะครับ ให้ครับครับพี่น้อง นี่แหละครับผม จัดให้แล้วนะครับผม โอ้ นี่นะครับ แต้มแรกนะครับผมของทริปออกป่านะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนกก่อนนะครับ เก็บนกแล้วนะครับผม เข้าถุงแล้วนะครับ คืนก็เก็บแล้วแล้วนะครับผม คืนหวานหมานเจี๊ยบคือเก่านะครับผม เก่งกองทิพย์จัดให้ครับ ครับผม เก็บแล้วนะครับ แสนคูณครับผม แต้มแรกนะครับผม บัดนี้ผมกะสิไปเปลี่ยนเอาเจ้าลอยนะครับผม แสนคูณจัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเจ้าลอยใส่เทือนะครับ กะสิใส่บริเวณใกล้ๆนี่แหละครับผม นกตัวใดขันหม่องใดก็สิไปใส่หม่องนั้นล่ะครับ มื้อนี้มาแบบบ่มีหมายนะครับผม พุ้นละครับ เจ้าลอยว่างอยู่พุ้นนะครับ แต้มแรกนะครับผม เดี๋ยวบัดนี้ก็สิหาหม่องใส่ต่อนะครับ ลุ้นและรับชมไปนำกันนะครับผม ฮ้อนครับพี่น้อง บู ฮ้อนแฮงนะครับผม มันหลีในป่ามันนะครับ ครับ เฉลย ครับ แสนคูณนะครับ ส่วนเจ้าลอยใส่อยู่นะครับผม อู้ ฮ้อน นกเงียบนะครับ พอแต่แสนคูณจัดให้แล้วก็เงียบเลยนะครับ รอเบิ่งก่อนนะครับผม คันคือบ่คือจังใดกะ เดี๋ยวจังค่อยย้ายนะครับ ยังอยู่ในป่ามันคือเก่านะครับ กะมีนกมาอยู่นะครับผม มาแต่บ่ต่อเสียงเจ้าลอยนะครับ ก็เลยเก็บเจ้าลอยมานะครับ นี่ครับผม เอามากินเหยื่อนะครับ เอาเจ้าแสนคูนไปใส่นะครับ เดี๋ยวจะข้าเบิกนะครับว่าสิเป็นจังได เพราะคือจังมีนกมันมาอยู่นะครับ แต่บ่ไล่เจ้าลอย ก็เลยลองเปลี่ยนเอาแสนคูนไปนะครับ ลุ่นนะครับผม มาแล้วครับ มาแล้วครับ แน่ เจ้าลอย ได้ยินนกกะนั่นครับได้ยินกะเอาคือกันเลยนี่ ขนาดอยู่ในป่าเลยนี่ ได้ยินนกบ่ได้นะครับผม ขนาดหลีอยู่ในป่ามันเลยครับนี่ ครับ มีนกมาอยู่นะครับผม ถ้าเบิ่งว่าสิไปหาแสนคูนบ่นะครับ รอเบิ่งนะครับผม บ่คือครับผม ฟ้าก็มืดมืดมากนะครับผม มาอยู่นะครับ บ่สู่นะครับผม มากะเฮ็ดอยู่แต่เจ้าของนะครับ นกต่อเฮ็ดกะบ่สนใจนะครับผม พ่อแล้วนะครับผม เหมาะแก่เวลาแล้วนะครับ บรรยากาศดีนะครับผม แต้มสองบ่มาครับมื้อนี้ แต้มหนึ่งก็เอานะครับผม พ่อได้กำขาอยู่นะครับ พ่อได้โม่น้ำเพลินอยู่ <laughs> แต้มหนึ่งนะครับพี่น้อง เจ้าแสนคูนจัดให้นะครับ นี่นะครับผม ตั้งสองบ่ได้ของแสนคูนนะครับ เก็บแล้วครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บนกไปหาพ่อสิงห์อยู่รถก่อนนะครับผม ไปพี่น้อง ย่างไปหาพ่อเสงอยู่รถนะครับ มือซ้ายเจ้าร้อยนะครับ มือขวานี่ เจ้าแสนคูนนะครับ เหมาะแก่เวลาแล้วครับ ขันอยู่ใกล้ๆกะ ใส่ต่อได้อยู่นะครับ แต่มามัน อยู่ไกลเนาะครับเนาะ โอ้ เมื่อยคือเก่าล่ะพี่น้อง ก็ถือซะว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับผม เฮ็ดในสิ่งที่มัก เฮ็ดในสิ่งที่ชอบ เฮ็ดในสิ่งที่ถูกใจน่ะ มันมีความสุขเสมอนะครับผม โอ้ เมื่อยเด้พี่น้องเลย นี่แหละครับบรรยากาศ นกกระหลายอยู่นะครับผม แต่เฮากับโบหูนะครับว่า ตัวใดทินหม่องใดจังใดนะครับ มาแบบ จับจูดนะครับผม หม่องใดมีนกใส่เลยนะครับ ใกล้สิฮอดรถแล้วพี่น้อง พูดละแนมไปเห็นพ่อเสงยืนถ่ายอยู่ เบิ่งที่พี่น้องบรรยากาศ ที่นี่ตำบลสโหนนะครับผม อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นไงพ่อเสง
เฮ้ยลงสองเสือบ่ถือยังวะ
ลงสองเทือบ่ถือก
เออลงบ่สู่บินขึ้นต้องแม่นบ่ลงไกลบาดนี้
โอ้
มันต่อเอิ้นบินมาส่งสิเข้าท่ามันบ่ใช่เงียบ
อ๋อ
เออบ่นกบ่ไรอีหลีว่ะ
นี่พ่อได้แต้มหนึงนี่
โอเคโอเคโอเคมาแล้วมาแล้วแต้มหนึงแล้วนี่โอ้งามอยู่เด้อนี่
โอ้
โอ้งามนิดหน่อยนี่
ฮะ
งามเลยนี่
งามก็ยังว่าลายงาม
เลยว่ะงามตัวนี้
แต่บ่ฮู้ว่านกจังได
โอ้ขังไว้ลงเรื่อยๆรอบมึงนี่
โอ้ย
ทีจิบเลยว่ะป้าด งามอยู่
งามบ่พ่อ
งามงามงาม แต่ว่ามันบ่ฮู้เสียงมันก็ลอง
มันบ่ฮู้นี่แหล้วจักเสียงใดจักจังใดโอ้ยหันมาข้าวเดียวลงถึกแล้วโอ้ย
ถ้าเบิ่งตามลายพ่อเลี้ยงนี่
ฮะ
ถ้าว่าตามลายพ่อเลี้ยง
แม่นบ่พ่อ
เออตามลายพ่อเลี้ยงเนี่ยมันได้ที
ครับที่ดี
ทีจิบแต่ว่ามันสิมามันต้องเป็นนกเห็ดล่ะมันจังซี่ ตัวงามว่ะ
ฮะ
พอขังไว้อยู่เรื่องงามอยู่
ครับผม
ขังไว้เลยงาม มันเต็มดี
พ่อเสงว่างามนะครับ
งามอยู่ ขนทีจิ๊บ
กับที่แหละครับ ที่ไล่ที่รีพ่อ เดี๋ยวนะครับผม
ขนที โอ้ มัดครับ งามอยู่
ยังได้พ่อ
งาม งามอยู่
อ๋อ นี่นะครับผม
นี่เบิ่งสลับปีกเด้อล่ะ
เฉลยเจ้าแสนคูนนะครับ แต่มันบ่ฮู้นี่ติล่ะพ่อว่าเฮ็ดจังใด
<laughs>
มืดตึบเลย ถืกเร็วนำ
ถืกแล้ว ตัวมันสิใจมันก็สิไวคือว่า
โอ้ ได้ยินแต่เสียงอยู่ตัวหนึ่งนั่น
เบิ่งทีล่ะ สลับปีกข้าง
ครับ จักตัวใดมันถืกบัดนี้
สลับปีกทีจิ๊บ
อ๋อ ที่บ่พ่อ
ที่
แตกงดงามสองข้างเลยเด้
อีกอย่างหนึ่งแตกงดงามอีกข้างนี้เห็นบ่
แตกทั้งสองเลย
ขังไว้เด้อ วัดดวงมันก็มันบัด
เออ
หวดหวดปงไงเลย ดวงเสียมสับเป็นนกเฮ็ด
นี่แหละครับผม กาขึ้นมารถเรียบร้อยนะครับ พ่อเสงว่ามันพอขังไว้อยู่เด้อละว่านะครับ เดี๋ยวบ่ทันฮู้นะครับ จังใดก็จังค่อยว่ากันนะครับผม
เอาไว้ก่อน
บัดนี้ก็สิเดินทางกลับแล้วนะครับผม
ลงมาใกล้กระโจมได
กะเหมาะสมควรแก่เวลานะครับ พี่น้อง คลิปนี้กะพอประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับ ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมาน เดินทางกันตลอดปลอดภัย มีโชค มีชัยกันสู่ผู้สู่คนนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆทีมงานนะครับ มีข้อเสนอแนะอันใดนั่นก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันในช่องได้นะครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ พอได้กำขาอยู่ครับพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม